สวัสดีตอนเช้าคุณยาย เด็กอยู่ไหน
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย หนูจะไปโรงเรียนเหรอ ฮะ แพน ยายไลบอกว่า จะไปเซเว่น ฝนตก ฝนหยุดค่อยไปเนาะ จอเหรอ
อันนี้เดี๋ยวใส่กระเป๋า
อะไร อันนี้ก่อน
กลับมาค่อยอ่านก็ได้
วันนี้จะไปโรงเรียนเหรอ
อะไรหนูเจ็บ
นะ เป็นอะไร อู้ เจ็บไปล้มที่ไหนอ่ะ
ก็ไปล้มที่โรงเรียน
เหรอ อย่าล้มนะ อย่าวิ่งล้ม ดูยูทูบ
ไม่ใช่ เพื่อนนั่นแหละจับ
ตอนเย็น ตอนเย็นกลับมานะ จะพาไปเซเว่นนะ โอเค จับมือกันก่อน มา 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 จับมือก่อน มา จับมือก่อน ตอนเย็นเจอกันที่เซเว่น จะไปกับเขาไหมนี่ ฮะ ไปกับเขาไหม
ยู
เออ เออ เต้นเลย อู้ เก่งมาก ยูเต้นหน่อยสิ
ถ้าหนูฉี่ค่ะ หนูก็จะกลายเป็นเนี่ย
วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว
เพื่อนหนูฉี่ขาได้
เหรอ
แต่หนูฉี่ขา
จึ๊งจึ๊งจึ๊ง ตัวอย่าง ตัวอย่าง
หนูทำเองนะเนี่ย
เหรอ
ไม่มีใครสอนเลย
แล้วเพื่อนนอนกี่ทุ่มเมื่อคืน
ฮะ
นอน
3
3 ทุ่มเหรอ
3 ทุ่ม แต่ลำแพนนอนดึกมาก
โอ้โห ลำแพนทำไมนอนดึกอ่ะ
มันก็เลยอาบน้ำก่อนเนาะ
ใครจะไปโรงเรียนยกมือขึ้น หนูไม่หิวข้าวเหรอ
อุ้ยขี้ดังอ่ะ
ขี้ดัง
อุ้ยทำไม ไม่ใช่ ทำไมขี้หูน้องเป็นอย่างนี้ ขี้หู มีขี้หู พี่เพิ่งน้องมีขี้หู
เออ เดี๋ยวเอาออกให้ลูก มานี่ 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 ปุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ ยังกินมือ กินมือแล้ว
สกปรกแตงกล่อง
แต่นู่น แต่ลำแพนนู่น อุ้ย ตบมือ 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 แปะ แปะ มานี่ มานี่ พี่เพิ่นทำอะไรน้อง มานี่มา
บอกว่าเอาไปแตงลำแพนไง
ไม่มีอะไร มาลูก มาเลย เดี๋ยว
ลำแพนยายเลยบอกว่าให้เอาน้ำลายเนาะ
ไม่มีหรอก ไม่มีลำ นี่เห็นไหม เดี๋ยวยูทูบฟ้อนแล้วน่ะ เห็นไหม
ดูหลักฐานจ้า ว่าใครพูด
ไม่มีหรอกเนาะลำแพนเนาะ
ดูในกล้อง
เดี๋ยวจะไปเซเว่นแล้วกับลำแพน
ยูยูยู เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ใจ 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 โอ้ จับมือก่อน จับมือ เอ้ย นี่ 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 มีไฟ กินมีไฟ เอ้ย กินมีไฟหน่อย กินมีไฟหน่อย อ่ะ เต้นหน่อย เต้นหน่อย ใครจะไปส่งเนี่ย ใครจะไปส่งเนี่ย ใครจะไปส่ง เย็นนี้จะไปซื้ออะไรเดี๋ยวยายอะไรเลี้ยงเอง
ใกล้จะวันเกิดหนูแล้ว
นะจริงเหรอ มันเกิดลำเพลินวันที่
วันจันทร์เหรอ
ค่ะวันที่22 2ด้วย สั่ง คัพเค้กไปแจกเพื่อนที่โรงเรียน
โอ้ย เดี๋ยว
แม่ใจดี
เดี๋ยว เดี๋ยวยายอะไรเดี๋ยวยายอะไรจะไปหาสั่งเค้กให้นะ
ที่ไหน
เอาเป็นรูปอะไรดีนะ
ก็เลือกเองสิ
ฮะ
ก็เลือกเองสิ
ไม่ลำเพลินชอบรูปอะไร
เออคิดก่อน
เอลซ่าเหรอ เออเดี๋ยวยายอะไรจัดให้ตัวใหญ่ๆเลย จะให้ YouTube ด้วยเนาะ จับมาดิมีไฟหน่อย Give me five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 
ผู้หญิงเหรอ
Give me five Give me five
ถามพี่พลนะหนูอยากใส่ชุดเอลซ่าก็คือ ผู้ชาย
เหรอ
แต่เขาเรียกชุดอะไร ถ้าวันนี้มันเกิดได้ ทำไมมันใส่ได้
โอ้ยกับเขา พอกับเขาร้านละ เออ พอกับเขาย่ายครับไปส่งร้าน
เดี๋ยวหาบ้าน ก่อนนั่งไปนั่งใหญ่
ยัง ไปใส่
ไปเอาดอกพุดบอกเขาพ่อ
โอ้ฝนตก
108คู่เนาะมันสิพ่อจังไหนเบิ่งต้องเอาหัวเนาะ
ป๊าดนี่เดี๋ยวจะคู่ล่ะ
เดี๋ยวเหลืออีก20 30ตัว
โอ้
เอา60คู่พุ่นละ
กูมาเตรียมไว้แต่ว่าน
เตรียมบ่พอ
หึ ยังบ่พอ
เออ
โอ้ยถามมันซานบ่ได้บ่มีซ่าดอก
บอกข่อยเมื่อคืนนี่
มาแล้วกินข้าวไหม
แม่ถอดทั้งรถแล้ว
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ไปทีไรก็ไปสาย แต่โรงเรียนมันจะตาย ดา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  ใครหรออันนั้นอันวาบอกเหรอ ไปโรงเรียนก็ไม่ไป ฮะ บอเด้เล็บกุ๊บออยดูไม่ดูดูไม่ดูเด้ อันนั้นอันว่าได้ไปโรงเรียนก็ไม่ไปนี่ ไปเดินทางแล้วเหรอ ไหนอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวดีจ้าก่อน ตอนเย็นเจอกัน พาไปเซเว่น โอ้ลำเพลินเก่งมากลำแพนก็เก่งเหมือนกัน จ้าก่อนแล้วจ้าพร้อมกันสองคนหนึ่งสองสาม จ้าเก่งลำเพลินหาวนอนแล้ว ตอนเย็นเจอกันนะเซเว่นนะ โอเคนะ โอเคนะ เอาลบก่อนเอาลบก่อน รับส่งทีละคนนะครับ เปิดรถยัง เอาเดินไปเลยเดินไปเลย ตกนิดเดียวเองลำเพลิน bye bye แทน bye bye แจ้งแล้วละฟ้าแจ้งแล้ว หรือเปล่า
เรียนอยู่ขอนแก่นกันบ่
อ่ะเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ